ต้นข้าวสุปรียา หรือต้นข้าวสุปรียา ดวลเพลงชิงทุน สาวน้อยเสียงเพราะ ผู้เข้าแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน ด้วยน้ำเสียงที่โดดเด่นของเธอ จนสามารถชนะใจกรรมการในรายการได้ ทำให้คว้าแชมป์ไปถึง หกสิบแปด สมัย และทำให้มีงานต่างๆมากมายจนถึงวันนี้ หลายคนอาจจะอยากทำความรู้จักเส้นทางชีวิตของสาวน้อยคนนี้ วันนี้ช่องบ่าวบ้านค้อมักม่วน จะขอนำประวัติเส้นทางชีวิตของน้องมาเล่าสู่ทุกท่านฟังครับ น้องต้นข้าวมีชื่อนามสกุลว่าสุปรียาตาอุดม หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน เป็นสาวน้อยผู้เปี่ยมด้วยพลังเสียงและหัวใจนักสู้ อายุ สิบสอง ปี จากจังหวัดกาญจนบุรี น้องเติบโตขึ้นมาโดยมีคุณย่าเป็นเสาหลักในชีวิต ทั้งเป็นผู้ดูแลและเป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลง ปัจจุบันน้องกำลังเรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ต้นข้าวสุปรียาเริ่มต้นเส้นทางดนตรี จากการได้เห็นคุณย่าร้องเพลงคาราโอเกะที่บ้านเป็นประจำ ซึ่งคุณย่าเคยเป็นนักร้องตามร้านอาหารมาก่อน และมักจะถ่ายทอดการร้องเพลงความรักในเสียงเพลงให้กับหลานสาวคนนี้อยู่เสมอ เมื่อคุณย่าเห็นแววของต้นข้าว จึงเริ่มผลักดันให้ฝึกร้องเพลงตั้งแต่ยังเล็ก จากการร้องเล่นๆ จนกลายเป็นนักร้องประจำของโรงเรียน และมีโอกาสได้ฝึกฝนกับครูที่โรงเรียน ซึ่งสอนเทคนิคการร้องเพลง พร้อมทั้งสนับสนุนการซื้อชุดลำโพงให้ไปร้องเปิดหมวกหลังเลิกเรียน จุดเริ่มต้นในการเปิดหมวกร้องเพลงของน้องต้นข้าว มาจากที่คุณย่าต้องเลี้ยงต้นข้าวมาตั้งแต่เล็กๆ เลยทำให้ไม่มีเวลาทำงาน และต้องขายของมือสอง เสื้อผ้าออนไลน์อยู่ที่บ้าน ได้รับรายได้จากตรงนั้น ก็นำมาเป็นค่าเลี้ยงดูน้องต้นข้าว ทำให้น้องต้นข้าว อยากหาทุนการศึกษาเพื่อแบ่งเบาภาระคุณย่า จากการนำเสื้อผ้า ลูกโป่ง กล่องสุ่มไปขายให้เพื่อนๆที่โรงเรียน และเปิดหมวกร้องเพลงไปด้วยหลังเลิกเรียน รายได้ในการเปิดหมวกร้องเพลง แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นความภูมิใจของต้นข้าว ที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของคุณย่า ที่ต้องเลี้ยงดูเธอเพียงลำพัง จากรายได้ขายของมือสองออนไลน์ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคในช่วงแรกๆ ทั้งเสียงคัดค้านจากบางคนเวลาที่เธอร้องเพลงเปิดหมวก เช่นมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดบอกว่า เสียงดังหนวกหู แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้ เพราะรู้สึกว่าเขาคงรำคาญ หรือเราอาจทำการร้องเพลงไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้รู้สึกท้อและเสียใจบ้าง โดยคุณย่าคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ให้กลับมาสู้อีกครั้ง ทำให้น้องต้นข้าวไม่เคยยอมแพ้ เพราะมีคุณย่าคอยอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจเสมอ แรงผลักดันจากความลำบากของชีวิตครอบครัว เป็นเหตุผลที่น้องต้นข้าวตัดสินใจ เข้ามาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน เพื่อต้องการหาทุนการศึกษา ไปศึกษาต่อในมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เธอจึงฮึดสู้และฝึกฝนต่อเนื่อง จนสามารถคว้าแชมป์บนเวทีได้ถึง หกสิบแปด สมัย กลายเป็นหนึ่งในผู้แข่งขัน ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทั่วประเทศ ความสามารถของต้นข้าวไม่ได้หยุดอยู่แค่การแข่งขัน แต่ยังขับเคลื่อนด้วยความฝัน ที่อยากจะหาเงินเพื่อเป็นทุนสร้างบ้านให้คุณย่า ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของเธออีกด้วย ความสามารถที่ทั้งยังมีความอดทนต่อสู้และความกตัญญูนี้ ส่งผลให้ปัจจุบัน น้องได้เข้าไปอยู่ในจิตใจ เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ ซึ่งต่างให้การสนับสนุนอย่างมากมาย จะเห็นได้จาก เฟซบุ๊ก ต้นข้าวสุปรียา น้องจะมีคิวงานอย่างต่อเนื่อง และไม่ว่าจะไปแสดงที่ใด ต่างได้รับการตอบรับความอบอุ่นจากแฟนคลับทุกที่ แถมยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดี เช่นบริษัทของเฮียจำรัก หรือ อาร์ เอ็ม เอส Studio ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในวงการเพลงลูกทุ่งไทย โดยเฉพาะด้านการบริหารจัดการเก็บลิขสิทธิ์ และการส่งเสริมศิลปินคนรุ่นใหม่ และมีคลังเพลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ในอนาคตเราอาจจะเห็นเพลงเก่าๆ ที่เคยโด่งดังในอดีต ได้รับการฟื้นคืนชีพ จากเสียงอันไพเราะของน้องต้นข้าวสุปรียาก็เป็นไปได้นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไป ส่วนใครที่อยากติดตามผลงาน และให้กำลังใจสาวน้อยคนเก่งคนนี้ ก็ไปติดตามเธอได้ที่ เฟซบุ๊ก ต้นข้าวสุปรียานะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังขอบคุณครับ